รู้หรือไม่แค่เราทำประกันประเภท 3 เอาไว้ หากเราเป็นฝ่ายผิดไปชนรถคู่กรณีเสียหาย บริษัทประกันจะซ่อมรถให้กับคู่กรณีตามจริง แต่ไม่เกินวงเงินที่ระบุไว้ในหน้าตารางความรับผิดทรัพย์สินบุคคลภายนอก ที่ระบุไว้ในกรมธรรม์นะคะ นอกจากนั้นแล้วหากคู่กรณีเรียกร้องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ หรือชาวบ้านเรียกว่าค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถยนต์ในระหว่างซ่อม เราสามารถให้บริษัทประกันชดใช้ให้คู่กรณีได้ค่ะ รถยนต์นั่งไม่เกิน 7 ที่นั่งชดเชยให้วันละ 500 บาท รถแท็กซี่ที่มีที่นั่งไม่เกิน 7 ที่นั่งชดเชยวันละ 700 บาท และรถยนต์นั่งเกิน 7 ที่นั่งชดเชยให้วันละ 1,000 บาท นี่คือสิ่งหนึ่งที่ประกันภาคสมัครใจ ถึงแม้จะเป็นประกันประเภท 3 เบี้ยเพียงแค่ 1,790 บาทก็ตาม ให้ความคุ้มครองแทนเรามากมายขนาดนี้ค่ะ ด้วยรักและห่วงใยครูพี่เอ๋ปริษาทีมดร.อาจารย์แดงค่ะ